ไปค่ะ Very nice. เฮ้ย หนู หนูหันด่างมาทางนี้เออ ทางนี้ Come here ลูก Come. โอ้ยทุกคนค่ะ งามไม่หลี ผักชีจีนผักชีไทยเราเอาไปหมดเลยค่ะ แตงโม กับกล้วยนะคะ ไปฝากลุงกับป้าข้างบ้านเนาะ ค่ะอึ๊บ คอล่าไปหาคอมมี่กันหลกปะ ไปเกณฑ์สู่คอมมี่คอม เปิดไม่ได้อีกไป ไปลูกไป โคลาไปบราฟ บราฟใส่ ไปค่ะ ทรหดอดทนมากไปลูกไป ลุงบอกว่าเอาไปไว้ในบ้านได้เลยนะคะ นั่นค่ะ วี Very nice สวยงามมากเลยค่ะทุกคน มาแล้วหมาตัวนี้หมาตัวนี้ งามมากเลย คาลิปตัสเออ
Čekaj, polako.
Oj, što je žedna.
เฮ้ย
A ladan je.
อ่า
Zato.
Komm, wir gehen duschen. อ้าวไม่มีกระแป้งนะลูก Duschen, duschen. Hier, komm her. Kolla hier. หนูหนูหันด่างมาทางนี้เออ มานี่ มานี่ก่อนนั่นมานี่หนูเฮียพลาเฮีย เฮีย นานนานภารกิจเรา ไม่สภาพเป็นอย่างนี้ <laughs> นั่นเฮีย มานี่ก่อนนานนานนาน เฮ้ย ยังไม่เสร็จภารกิจเลยค่ะทุกคนดีแล้ว โอ้ยนั่นป๊าป๊ามาแล้วเฮีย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 แล้วเฮีย come come here come เฮีย เอาไม่เอาพอแล้วจบงั้นไปจบข่าว ของจังเนาะขนมปังเราเนี่ย น้ำออก เราจะไปเก็บผักกันค่ะ ไปลูกไป โอ้ย โอ้ย แดดร้อนมากเลยนะคะ ต้นไม้เราสลบสลายแล้วเนี่ย งามมากเลยนะคะ แต่ไม่รู้จะติดหัวไหมนะคะ นี่ค่ะ โอ้ย ดูสิคะ ฝนตกเมื่อเช้า แต่ตอนนี้ดูสภาพนะคะ ดินแห้งมาก อันนี้มันเป็นสลัดนะคะ ทุกคน เป็นชนิดใหม่นะคะ ที่อุ้มไม่เคยเห็นนะคะ ก็เลยลองปลูกดูค่ะ แต่ว่าแยกไปแล้วนะคะ เจอแดดไม่รู้จะรอดไหมนะคะ บรอกโคลีของเราค่ะ ผักชีก็เพิ่งฟื้นนะคะ เจอแมงจัดการไปนะคะ เนี่ยเพิ่งฟื้นนะ เป็นแครอทหมดเลยนะคะ ทุกคน ไม่รู้จะติดหัวหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาลองดู อุ้ยดีต่อใจเบอร์สิบ อืม ร้อนมากเลยค่ะทุกคน คะน้าเคเนี่ยยังสลบเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บไปแกงอ่อมไก่กันค่ะ นี่ค่ะ ยิ่งเก็บนะคะ เขาก็จะยิ่งแตก อันไหนอย่างงี้เราก็เก็บทิ้ง อันนี้ก็ทิ้งไปนะคะ แล้วก็ อืม งาม โอ้ย มีแมงนะ แมง แดดร้อนมากผักสลบสลายเลย โอ้ยสวยมากค่ะทุกคนดีต่อใจมาก ใบเก่าๆแก่ๆแล้วก็ โอ้ทุกคนค่ะ งามอีหลีค่ะเดี๋ยวเอาต้นนี้ดีกว่าเอาใบแก่ๆไปก่อนนะเอาไปแกงอ่อมค่ะ ไม่เคยใส่นะคะแกงอ่อมใส่ผักอันนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองดูเนาะ ค่ะทุกคน ผักงามๆ ผักชีค่ะทุกคน ดีต่อใจระดับสิบเด็ดตรงนี้อ่าตรงนี้เขาจะได้แตกมาอีกนะคะ เด็ดแต่ยอดไปค่ะ โอ้ย ผักชีลาวของเราค่ะทุกคน ทานตะวันนะคะสวยมากๆเลยค่ะ แกงอ่อมนะคะ ได้กินแล้วค่ะผักในสวนของเรา ผักแปลงนี้นะอุ้มหว่านไว้จนลืมนะคะ ว่าหว่านผักชีลาวไว้ หว่านไว้นาน ตั้งแต่เดือนมีนานะคะลืม อันนี้ต้น <laughs> ไม่รู้แล้วว่าคือต้นอะไรลืมแล้วค่ะ เพาะเยอะเกิน หว่านเยอะลืม งามมากเลย อันนี้นะคะมันเป็นใบของพวก หัวไชเท้านะคะเราไม่ได้กินหัวเราก็กินใบเอาค่ะ เอาใบนะคะเดี๋ยวเอาไปแกงอ่อมไก่เนาะ นะคะ มันก็จะเผ็ดๆขมๆนะคะนะคะทุกคน กินอ่อมไก่ค่ะ ผักชีเราก็งามงามอืม เก็บไปเลยค่ะเดี๋ยวเขาขึ้นมาใหม่นั่น เสียงอะไร มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาก่อกวน เดี๋ยวเราเอานี้ไปด้วยนะคะแกงใส่ใบทุกอย่างที่มี ผักอะไรก็ใส่ไปให้หมด เดี๋ยวมันก็จะแตกขึ้นมาใหม่นะคะ มันจะแตกตรงโคนอันนี้ งามมากเลยค่ะทุกคน กินไม่ทันใครมาช่วยกินหน่อย <laughs> ฝีมือเราเองนะคะตอนแรกเหมือนจะไม่ขึ้นนะคะเหมือนจะไม่รอดเหมือนจะไม่งามแต่พอเราใส่ปุ๋ยนะคะขี้ม้าไปแล้วก็รดน้ำเยอะๆนะคะแล้วก็แดดถึงนะคะมาเลยค่ะทุกคน งามมากๆเลยเดี๋ยวเราจะไปแกงอ่อมกันค่ะไปค่ะทุกคน ผักในสวนของเราได้แล้วค่ะหนึ่งแกงไปค่ะ ไปค่ะ พับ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 อู้ลืม <laughs> ลืมอะไรคะทุกคน ลืมหอมค่ะ หอมเดี๋ยวเราไปหักหอมก่อน ต้นหอมเป็นตรงไหนคะ เอาแปลงนั้นดีกว่าไหมหรือเอาแปลงนี้เอาแปลงนี้ก็ได้ค่ะทุกคน เราลืมต้นหอมค่ะ เราเอาแต่ ใบเข้าไปดีกว่านะ นี่ค่ะเดี๋ยว อันนี้ก็ได้ค่ะ เห็นแล้ว เดี๋ยวเราจะอันนี้ค่ะทุกคน ได้แล้วค่ะไปค่ะ ไปค่ะ ไปมาด้วยแม่ รสดีพอเป็นพิธี อันนี้ไม่ได้เป็นผักที่ในสวนเรานะ อันนี้ ใส่ปลาร้า ตามใจชอบ กินข้าวสะดึกเลยเรา โน้ มากี้